สวัสดีครับวายุพักตร์นกปลอมครับ มื้อนี้ก็ ส่งงานวันที่แปดเดือนสองปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งงานล่าสุดครับผมก็มีนกกวัก พร้อมออกเดินทางครับแล้วก็นกเขาแล้วก็นกอีลุ้มครับผม ก่อนส่งก็รับชมรายละเอียดจักหน่อยครับ เบิ่งนกเขาก่อนครับ เป็นนกเขาใหญ่ครับผม นกเขาใหญ่ ครับ เป็นนกอีลุ้มครับผม นกอีลุ้มตัวผู้ครับ ทรงกางปีกครับผม สินค้านี่เฮ็ดมาจากหนังเทียมครับผม ปีกตัวนี้สิเป็นพลาสติกครับผม แล้วก็ติดด้วยหนังหนังเทียมครับ ทาสีน้ำมัน ปากเป็นไม้งอนเป็นไม้ครับ ทรงกางปีกเนาะ ปีกยืดหยุ่นได้ครับผมเป็นพลาสติก แข็งแรงครับ ก็มี นกกวักอีกครับผม นี่เป็นทรง อ้าปากฮ้อง อีกทรงหนึ่งครับผม อันนี้แบบที่หนึ่งครับ แบบแรกเนาะ นี่แบบที่สอง แบบที่สองขาสิตรงกันครับ ขาตรงกัน ปากแบบบ่ธรรมดาครับบ่อ้าปาก แบบที่สามครับ ยืนฮ้องครับ หางงุ้มลง เอิกแอ่น มักแบบใดก็ สอบถามกันเข้ามาได้ครับสินค้ามีพร้อมส่งตลอดครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ